พลอยใสเพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ กลับมาพบเจอกับพลอยใสนะคะ เพชรยนต์ในช่อง YouTube พลอยใสรถสวยรีวิว หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปเลยในช่วงสงกรานต์นะคะ ตอนนี้กลับมาแล้วกลับมาพร้อมกับรถสวยๆอีกหนึ่งคันนะคะ เป็นตัวท็อปด้วย ใครที่ถามหาอยู่นะคะ สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะคะสาวก D-Max ต้องห้ามพลาดเลยคันนี้นะคะ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า Z Prestige Stealth ปี สองพันสิบแปด คันนี้วิ่งไปแค่ สามหมื่นสองพัน โลนะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท รายได้ สองหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปสามารถจัดได้เลยนะคะ ลูกค้าเครดิตดีจัดฟรีดาวน์เหมือนเดิมนะคะ ไม่มีเครดิตแต่รายได้เป็น สอง เท่าของค่างวดก็ฟรีดาวน์และที่สำคัญดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดห้าเก้า ขับฟรี เก้าสิบ วันนะคะ เลือกเอาเลยอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่จำเป็นต้องมีเครดิต คันนี้เข้าเงื่อนไขดอกเบี้ยพิเศษได้ แล้วก็ขับฟรี เก้าสิบ วันได้ เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องท่านไหนที่สนใจหรือกำลังหาอยู่นะคะ รีบโทรเข้ามาหาพลอยใสเลย ค่อนข้างที่จะมาไวและไปไวแน่นอนคันนี้นะคะ สภาพนี้คือเก็บกริบเลย รถเพิ่งเข้ามาจอดที่บริษัทเพชรยนต์เราเลยนะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง เขตมีนบุรีกรุงเทพนะคะ เปิดทำการปกติแล้ว เปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้าปิด หกโมงเย็น ถ้าหากพ่อแม่พี่น้องท่านไหนอยากจะเข้ามาดูรถนะคะ ก็สามารถเข้ามาได้เลย รับทุกสาขาอาชีพนะคะ เรารับจัดทุกไฟแนนซ์ทุกสาขาอาชีพเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทค้าขายธุรกิจส่วนตัวข้าราชการได้หมด ขอแค่มีหลักฐานแสดงรายได้ที่ชัดเจนนะคะ คันนี้เป็นรถเข้ามาใหม่เพิ่งเข้ามาเหยียบจอดเลยนะคะ ยังไม่ได้ทำการสปาใดๆทั้งสิ้น ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาด สภาพนี้เลยเดี๋ยวดูแบบเรียวๆเลยนะคะ รีวิวแบบสดๆไปเลย คันนี้นะคะเป็นตัว Stealth โฉมหน้าเขาก็จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมสีดำนะคะ ทรงเขี้ยวดุๆแบบนี้มาพร้อมกับโลโก้ Isuzu ตรงกลางนะคะ มาพร้อมกับหมายเลขทะเบียน แปดกตสองหนึ่งสี่สอง กรุงเทพมหานคร ก็จะได้เป็นป้ายทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ เดี๋ยวใส่กรอบเพชรยนต์ให้สวยๆ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ไฟแท้เดิมโรงงาน ไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ในชุดโคมเดียวกันเลยเป็นไฟหลอดไส้ แล้วก็ติดตั้งไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อย พร้อมกับชุดแต่งรอบคันของแท้เดิมโรงงานนะคะ ชุดแต่งด้านหน้าสเกิร์ตรอบคันเลย มาดูในส่วนของตัวล้อกันเลยนะคะ ล้อก็เป็นล้อแม็ก two-tone ลงดำแบบนี้เลยนะคะ เป็นแม็กขอบหกรูนะคะ เป็นแม็กขอบแท้อ่าเป็นแม็กของแท้เดิมโรงงานนะคะ ได้ยาง Bridgestone ปี สองพันสิบแปด ทั้ง สี่ เส้นนะคะ สภาพดอกยางเนี่ยคือกริบๆเลยนะคะ ยางก็คือใหม่ขัดใหม่เลย ผิวพรรณด้านข้างเรียบเนียนนะคะรถนะคะรับประกันโครงสร้างให้แน่นอนนะคะโครงสร้างแท้เดิมโรงงานแน่นอนไม่มีตัดต่อดัดแปลงไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตรวจสอบได้ทุกคันนะคะเล่มไม่มีชำรุดสูญหาย ด้านข้างนะคะผิวพรรณเรียบเนียนมาพร้อมกับตัวบันไดข้างติดตั้งมาให้แล้วกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะเรียบร้อยคันนี้กระจกสีเดียวกับตัวรถเลยมาพร้อมกับคิ้วกันสาดสีดำสวยๆของ All New D-Max เลย ติดฟิล์มมาให้แล้วด้วยนะคะแล้วก็กระจกรถกระจกด้านทั้งสี่บานนะคะเป็นกระจกแท้เดิมโรงงานเลยนะคะ ด้ามจับประตูเป็นโครเมียมมีปุ่ม Smart Entry ให้ด้วยนะคะสามารถกดล็อกตัวรถได้เลย คันนี้บอกเลยว่าใครได้ไปนะคะคุ้มค่ากับราคาแน่นอนนะคะ ราคาประหยัดงบนะคะที่สำคัญผ่อนไวก็จบไวด้วย มาดูด้านท้ายกันนะคะมาพร้อมกับไฟท้าย Daylight นะคะติดตั้งกล้องถอยมาให้แล้วนะคะสวยมาก มาพร้อมกับตัวกล้องถอยบันไดหลังโลโก้เนี่ยมาครบคันนี้ได้ใส่ท่อไทเทด้วยนะคะสวยๆแบบนี้เลย นี่ ปลายท่อถ่ายไทเทแบบนี้ แม็กไลเนอร์ใหม่สะอาดนี่ขนาดยังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่ได้ล้างนะคะสภาพดีมากคันนี้นะคะไม่เคยบรรทุกหนักนะคะคันนี้ไม่เคยบรรทุกหนักมา ส่วนกุญแจนะคะก็จะได้เป็นกุญแจ keyless นะคะแบบนี้เลยนะคะมีกุญแจสำรองให้นะคะคันนี้มีให้ครบเลยแผงสวิตช์ควบคุมตรงนี้นะคะมีให้ครบหมดแล้วก็ด้านในเนี่ยเป็นสีดำกระจกเบาะตัวเบาะหนังนะคะได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านี่เลย อ่าสวยๆนะคะสภาพเบาะใหม่กริบไม่ขาดไม่ช้ำ มาดูในส่วนของแผงสวิตช์ตรงนี้เลยนะคะตรงนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของตัวปรับกระจกมองข้างนะคะแบบออโต้ปรับระดับไฟได้เลยได้หมดโหมดกันลื่นนะคะมีให้พวงมาลัย multifunction นะคะขออภัยในความที่พวงมาลัยกลับหัวด้วยเพราะว่าหักล้อไว้ให้สวยงามนะคะ มาพร้อมกับตัวปุ่ม Engine Start ให้แล้วนะคะนี่เลยเป็นปุ่ม Engine Start เป็น Push Start ให้เรียบร้อย คอนโซลด้านบนนะคะก็ใหม่สะอาดเลยคันนี้ถือว่าสภาพดีเลยจริงๆนะคะได้น้องป้ายแดงเลย หน้าจอนะคะหน้าจอชุดเครื่องเสียงหน้าจอทัชสกรีนเจ็ดนิ้วนะคะรองรับวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Google Map YouTube อ่า Bluetooth ได้หมดเลยระบบ Air Auto ให้เรียบร้อยเกียร์ออโต้เช่นเดียวกันนะคะ สภาพคอนโซลนะคะภายในเพดานด้านบนนะคะใหม่สะอาดพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยภายในกว้างขวางนะคะคันนี้ ต้องบอกเลยว่าคันนี้เป็นสภาพน้องป้ายแดงจริงๆถ้าเกิดว่าพ่อแม่พี่น้องท่านไหนนะคะที่ได้คันนี้ไปรับรองไม่ผิดหวังแน่นอน เบาะหนังเช่นเดียวกันนะคะด้านหลังนี่สภาพเบาะใหม่กริบไม่ขาดไม่ช้ำเลยได้รถสภาพนี้เลยนะคะ ที่สำคัญฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะเหมาะเหมาะเลยแล้วก็ตอบโจทย์สำหรับคนที่ไม่อยากใช้งบดาวน์แล้วก็อยากได้ราคาที่ประหยัดงบ ผ่อนหมดไวนะคะแต่ได้รถสภาพ น้องป้ายแดงนะคะคันนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีเพราะฉะนั้นนะคะพ่อแม่พี่น้องท่านไหนที่สนใจนะคะก็สามารถติดต่อเข้ามาหาพลอยใสได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า หก สี่ ศูนย์ หก ห้า นะคะ เดี๋ยวจะเปิดสภาพเครื่องยนต์ให้ดูนะคะเพราะว่าโดนติมาว่าไม่ได้เปิดเครื่องยนต์ให้ดูเลยนะคะเดี๋ยววันนี้เปิดให้ดูเลยอ่ะนี่เลยนะคะสภาพเครื่องยนต์นะคะของเจ้าสเตลคันนี้นะคะบอกเลยว่าเครื่องยนต์เป็นเครื่อง ดี ดี ไอ นะคะสภาพเครื่องยนต์นะคะนี่เลยใหม่กริบเลยนะคะไม่มีน้ำมันเยิ้มนะคะไม่มีน้ำมันไม่มีเยิ้มแบตเตอรี่ไม่มีเสื่อมนะคะนี่คานด้านหน้าฝั่งซ้ายนะคะรอยแต้มสีจากโรงงานหัวน็อตต่างๆนะคะไม่มีไม่มีหลุดนะคะแล้วก็คานด้านหน้าซ้ายขวาไม่บิดไม่เบี้ยวไม่คดไม่งอนะคะรอยเม็ดอาร์คเรียงสวยๆเหมือนเดิมหัวน็อตไม่มีการไขหรืองัดแงะใดๆนะคะคันนี้ ฝากระโปรงหน้านะคะแท้เดิมโรงงานนะคะป้ายมอกครบชัดเจนทุกอย่างอยู่ครบแผ่นตัวระบายแผ่นกันความร้อนนะคะมีให้นะคะจบครบเลย บอกเลยว่าคันนี้ถ้าใครได้ไปนะคะรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนพลอยใสกล้าการันตีให้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะสามารถโทรเข้ามาหาพลอยใสได้เลยอยู่ไกลอยู่ใกล้นะคะได้หมดนะคะสามารถโอนจองมัดจำออนไลน์เข้ามาได้เลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไม่ทันแน่นอนนะคะก็ฝากไว้ด้วยสำหรับสเตลคันนี้นะคะสีดำทะเบียนสองหนึ่งสี่สองถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องท่านไหนสนใจรีบโทรหาพลอยใสเลยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ